ป๊าด พี่น้อง ดอกยางใหญ่
โอ้ย นี่ก็ไข่โพนครับ นี่ล่ะ
ยางใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ป๊าด
ตีน
อุ้ย บ่าวพุ่มเนี่ย หาอยู่
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งครับ
อีกสองตูม
ครับ อีกสองตูมครับ เห็นบ่บ่าวพุ่ม นี่ โอ้ย หมดป่าหมดดงเอาแล้วพี่น้อง นี่ครับ
งามเนาะ
นี่ล่ะ อย่างงาม
ครับ
ดอกงามเดียวครับ
โอ้ย งาม นี่ล่ะ
กอครับ
เห็ดนาแลครับ เห็ดนาแลบ่
เห็ดนาแลครับ
มันอมน้ำเนาะ อ้าว ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวต้นกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮาสิพามาเลาะหาเห็ด หาอันของกินของป่าเนาะครับพี่น้อง บัดนี้เฮาพ้อดอกเห็ดแล้วครับ อันนะครับ เห็ดเขาไข่ครับพี่น้อง
เห็ดเขาไข่ครับ
โอ้ งามขนาด
อย่างงามเลยครับ นี่ล่ะ โอ้ย ขาอย่างยาวเลยบ่าวภูมิเนี่ย
เห็ดเขาไข่ นี่ครับ เห็ดเขาไข่ ดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง
ครับ ดอกน้อยมัน นี่ครับ สองดอก
พ่อบ้านพี่น้อง ไปหาเห็ดนำกันครับ สิได้หรือสิหมานก็ไปลุ้นเชียร์ลุ้นหยังกับบ่าวภูมิกับบ่าวต้นเช่นเคยครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คือเก่าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สองบ่าวครับ นะครับ
เห็ดหยังนี่
ฝนจะตกได้ครับพี่น้อง
แดง คือแดงงามแต่ว่า
นี่ฝนตกเนาะ ได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง มาหาเห็ดให้เบิ่งตอนฝนตกนะครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ครับ ดอกยางงามเลย
นะครับ ตูมหนึ่ง
ตูมหนึ่งครับ นี่ก็ได้มีจุ่มงามเลย
แต่กระต่ายเบิ่งครับ พี่น้อง ดอกหนึ่งบ่งามดอก
เห็ดแดงครับ
ไปเก็บเอามาตัดขายเพิ่นเบิ่งแน่
แมงอันนี้กินมันเนาะ
นี่หยัง
ไอ้หอยทาก
กำลังงามๆเลยครับ
งามในขนาดนี้นะครับ
โอ้ย
เห็ดปวกเลย
นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
จุ่มหนึ่งครับ
มื้อนี้มีแต่เห็ดเขาไข่เลยพี่น้อง เห็ดรวม เห็ดเขาไข่เนาะ
แม่นครับ
มีแต่ดอกตูมเนาะ
มีแต่ดอกตูมครับ มันกำลังขึ้น
ครับ
ปาด ดอกยางงามครับ ดอกยางใหญ่นะครับ
ไปพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้อง ถึงจะหมานหรือบ่หมานก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยครับพี่น้อง ไปวันนี้พาไปหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง สามตุ่มครับพี่น้อง
สามจุ่มครับ จุ่มกำลังงามๆ นี่สองจุ่มทางพุ่นก็มีครับ อีกแล้ว เห็นบ่บ่าวภูมิ
เห็นอยู่ เอาเลย
ครับ กำลังเป็นตาฮักครับ
กำลังสิมันล่ะพี่น้อง นี่ครับ เห็ดกอแดง
ครับ เห็ดกอครับ
งามเนาะบ่าวต้นเนาะ
อู้
สามจุ่ม สีสันสดใสดีแฮง
ทางพุ่นก็มีครับ ทางพุ่นบ่าวภูมิ
นี่ติล่ะ เจวายอยู่ ได้พอเนาะ
ได้ครับ นะครับ
นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย แดงงาม กำลังเป็นตุ่มเลย
กำลังเป็นตุ่มงามเนาะบ่าวภูมิเนาะ นั่นครับ
นี่อีกตุ่มหนึ่ง ตุ่มที่สอง
สองตุ่มครับ ครับ ตาฮักบ่ นี่ตุ่มหนึ่งครับ ตุ่มไม่ใหญ่ปานใดดอก
นี่ครับ กำลังงามๆเลย
ครับ กำลังเป็นตาฮักตัวนี้ นี่นะครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้
กำลังงามๆเลยเนาะ
กำลังงามๆเลยครับ นะครับ
สีสันสดใส ดอกนี้กำลังแห้งๆอยู่เนาะ
ได้บ่
ได้บ่เนาะ
ได้อยู่ แข็งอยู่นะครับ
ป๊าด พี่น้อง ดอกยางใหญ่
โอ้ย นี่ก็ไข่โพนครับ นี่ล่ะ
ยางใหญ่ ใหญ่ไกลๆ
ป๊าด ตีนอุ้ย บ่าวภูมิเนี่ย หาอยู่
พู้นน่ะ เต็มกระตาเลยพี่น้องเอ้ย สองดอก
สองดอกใหญ่เลยครับ
ไปพี่น้องกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ครับ สองดอกพี่น้อง
สองดอกพี่น้องครับ พี่ดอกหนึ่งครับ ทางพุ่นก็มีครับ
ตุ่มที่สามครับ
ตุ่มที่สามครับ นะครับ
ตุ่มที่สี่ครับ
ตุ่มที่สี่ มา มีแต่จุ่มงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ หมานอยู่ดอกเนาะ บ่าวภูมิเนาะมื้อนี้
หมาน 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 ถือว่าหมานเติบ
ถือว่าหมานอยู่
นี่ครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกเป็นตูมครับ กำลังงาม
นี่ครับ เห็ดกอ
เห็ดกอน้อย สองดอกครับ
ที่สามครับ
ดอกที่สามครับ คุณดอกที่สี่ครับ
งามงามเนาะ
งามแข็งบ่ แข็งนะ
สีสันสดใสครับพี่น้องมื้อนี้
หลากสีสันมันคือเก่าครับ
คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกนั้นสิเกือบเต็มตา
นี่ดอกนี้เนาะ
กำลังเป็นจุ่มน้อยๆ ครับ
เห็ดหน้าแหล่เนาะ เป็นจุ่มน้อยๆ ครับ
ที่ทาง
ขอบคุณครับ นี่กำลังเป็นจุ่มครับ นี่จุ่มหนึ่ง
งามเนาะ
งาม แข็งพร้อมนะ เห็นแนวนี้
นี่ครับ หมู่เดียวกันครับ
หมู่เดียวกันครับ
เห็ดอิหยัง
เห็ดหน้าแหล่ครับนั่น
แม่นบ่
เห็ดทางพี่ก็มีจุ่มหนึ่ง
คุณเห็นบ่ สีม่วงๆ ครับ
สีม่วงครับ มา นี่เห็ดอะไรจะเป็นสีนี่แหละครับ
พี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ ข้างพี่ ตัวนี้เป็นเห็ดกอครับ
เห็ดกอน้อยครับ ดอกนางอะ มันแข็งๆ บอกดี
เห็ดกอสองดอกครับพี่น้อง
เห็ดกอน้อยครับ นี่ครับ นี่ดอก
มีแต่ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่ๆ เนาะ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ
นี่ดอกที่สามครับ
โอ้ นี่ดอกงามเนาะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ มีหอดเห็ดกอน้อย เห็ดเผิ้ง ทางพุ้นอีกดอกหนึ่งครับ บ่าวภูมิ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งครับ
งามเนาะ บ่าวต้นเนาะ
มีแต่ดอกงามๆ ฝนตกใหม่นะครับ
เป็นระเบียบเรียบร้อยดีแฮง นี่ครับ เห็ดเผิ้งกับเห็ดดินครับ
เผิ้งกับเห็ดดิน
เผิ้งน้อย
เห็ดเผิ้งน้อยกับเห็ดดินน้อยเนาะ นะครับ แหล่ครับ
เห็ดนั่นแหละครับ
นี่ โอ้
งามๆ ไหมเนาะ บ่าวต้นเนาะ
แม่น ถึงมันสิถืกฝนแต่มันก็แข็งนะครับ เห็ดนั่นแหละ
ฝนหยุดตกแล้วนะครับ
แม่นครับ
ไปกับมือ ใส่กระตาเลย มันๆ พี่น้อง
มันๆ ครับ
นี่ครับ เห็ดกอ
กอครับ เห็ดกอน้อย นี่ครับ
นี่ครับ อีกสองดอก
ครับ นี่ครับ
อันนี้ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งครับ มา
ครับ
นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่
เห็ดหน้าแหล่
ครับ
สองครับ
อีกสองเป็นเห็ดระโงกแดงครับ
ระโงกอันเหลือง
เห็ดระโงกเหลือง
ครับ นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่สามดอก
เห็ดหน้าแหล่ครับ ทางพี้นี่ครับ
แม่นสี่ดอก
เป็นจุ่มมันก็มี นี่ดอกที่สามครับ
ครับ โอ้ มีอีกจุ่มหนึ่ง
จุ่มที่สี่ นี่ดอกที่ห้าครับ ขอบคุณครับ แต่ไม้แต่มือดีบ่
ดอกสีม่วงนี่ได้หลายเนาะ
สีม่วง
ระโงกขาวอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง
เห็ดแดงดอกหนึ่ง
เห็ดระโงกขาวครับ ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะบ่าวภูมิครับ
แม่นแล้ว เห็ดแดงเป็นหมู่เลยครับพี่น้อง
เห็ดแดง ดอกยางงาม
เอาหม่องนี้ก่อนเนาะ สองดอกนะ
นี่ครับ นี่ครับ ดอกที่สามครับ
เห็ดกอ
เห็ดกอครับ นี่ครับ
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 สามดอกเลย เห็ดแดงดอกยางใหญ่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะ
พี่ ได้บ่
ได้อยู่
คือดอกห่างแท้
<laughs> ยังไม่กิน นี่ดอกจูมมัน งามบ่
นี่ครับ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง
เห็ดเผิ้งเขาครับ
ล้วนๆ เลย
นี่ครับ
สามดอก
สามดอกครับ
ดอกยางงามเลยเนาะ
เลยนะ
พุ่นน่ะ
นี่ครับ
นี่ครับ อุ้ย ยังงามเลยเนาะ ขาใหญ่เนาะ
ขายังใหญ่งาม นี่ครับ พุ่นน่ะ เบิ่งท้องมันติล่ะ
อุ้ย ใส่กระต่ายเบิ่ง นั่นน่ะพี่น้อง หมานๆ พี่น้องมื้อนี้
หมานๆ ครับ
กดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะพี่น้อง นี่ครับ เป็นหมู่เลย เห็ดกอน้อย
กอน้อยครับ
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวแม่น ดอกงามเนาะ พี่ครับ
เอาไปนี่
นี่ครับ
งามเนาะบ่าวต้นแบบนี้เนาะ
งาม มันนี่งามอยู่ คือฝนสิตก เห็ดกอ
พี่ทางพี่ก่อน
เห็ดกอหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ
นี่ครับ เป็นหมู่เลยครับ
ดอกที่สามครับ พี่ก็มีครับ
โอ้โห
โอ้ อันนี้บ่ได้หรอกครับ
นี่ ดอกนี้ได้ปะ
ดอกนี้ก็บ่ได้หรอกว่า
ดอกที่สามที่สี่
ดอกที่สี่ครับ นี่ครับ
มีคน เสียงคนนะพี่น้อง
นี่ครับ
เป็นจุ่มเลยพี่น้อง เอาดอกนี้ก่อนบ่าวต้น
อีกก้อนหน่อยครับ
อีกก้อนหน่อย
อีกดอกหนึ่ง
หลายโพดครับ
นี่ครับ ถ้าผมก็มีบ่าวภูมิ
นี่ครับ อีกสองดอกครับ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะบ่าวภูมิเนาะ
คือดอกบ่ใหญ่เนาะ
แล้วแต่ดอก ดอกน้อยดอกใหญ่นะครับ
เต็มตาเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็หมานคือเก่าครับ
หมานคือเก่าแล้วพี่น้อง เห็ดทั่วไป เห็ดธรรมชาตินะครับ เห็ดดิน เห็ดแดง โอ้ย หม่องนี้พี่น้อง เห็ด เบิ่งติล่ะ อุ้ย
กอครับ
เห็ดนาแลเนาะ
ดอกน้อยๆ ก็มี
พุ้นน่ะ เห็ดนาแลบ่
เห็ดนาแลครับ
มันอมน้ำเนาะ
แม่น
ฝนก็เลยตก สิอิ่มน้ำไปจักหน่อย
ดอกหนึ่งครับ ตัวนี้ได้แต่ดอกครับ
นั่นน่ะ เห็นบ่ จุ่มมัน ใส่กระตา
ใส่ตาก่อนนะบ่าวภูมิ
นี่สองตุ่ม
มันกำลังจะเริ่มออกเนาะ
นี่อีกสองตุ่มครับ
งามเนาะ ครับ
แต่ว่าขี้ดินทรายหลายโพด
ขี้ดินครับ
อีกดอกหนึ่งครับ
นี่ครับ สองดอกก็บ่าวภูมิ
แม่นบ่
นะครับ
อีกตุ่มหนึ่ง
อีกตุ่มหนึ่งครับ
อีกตุ่มหนึ่งอยู่ทางหุ่นบ่าวต้น
ไหน
อยู่ทางพู้น
นั่นอีกดอกหนึ่ง
นี่ตุ่มน้อยหนึ่ง
เห็ดกอน้อยเนาะ
กอน้อย
นะครับ มา
จนเต็มตาพี่น้องเอ้ย ครับ อีกสองดอก
นี่ครับ
เห็ดแดง
แดงครับ
เฮ้ย โอ้ย นั่นอีกดอก
เห็นบ่บ่าวภูมิ
นั่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ สามดอก นี่ครับ
พี่น้อง เห็ดหลายหลาย เห็ดแดงดอกนี้คือดอกใหญ่
เห็ดแดงนี่ดอกใหญ่นี่ นี่ครับ
นี่ครับ สองตุ่มครับ
นี่บ่
ตุ่มหนึ่งครับ อันดอกหนึ่งเนาะ
ตุ่มหนึ่งกับดอกหนึ่งครับ
จนเพลน่ะพี่น้องเอ้ย
จน โอ้ย มันบ่แม่นเพล <laughs> เจ้าตีของกันซื่อ
แดงจะวายเลย นี่กระตา นี่ครับ อีกสองดอกครับ ได้บ่เนาะ ดอกนะ
ได้อยู่ดอกเนาะ ได้อยู่ครับ โอ้ย แดงจะวายเลย
คือจังย่างมาเห็นอีกตุ่มหนึ่งครับ อยู่ไส
แต่บ่แม่นหมากไม้บ่ ว่าพุ่ม
บ่แม่น บ่แม่น
หมากไม้นะนี่สี
เต็มตาพี่น้อง
หลากสีสันบ่
ตาใหญ่นี่ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
เห็นกับไข่ดอกนี่ไหม ที่นะครับ ครับ
นี่ครับ ดอกที่สอง เมื่อกี้เกือบบ่หันหลังมาเนาะ เกือบบ่พ้อมัน
ดอกมีแต่ดอกงามๆ เนาะ
ป๊าด นี่เป็นหมู่เลย
โอ้ ดอกนี้เฒ่า
ดอกนี้เฒ่า
ได้อยู่ ได้อยู่สามดอกก็คือ นี่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ดอกที่สี่
ดอกเป็นดอกจุ่มเนาะ บ่าวภูมิเนาะ นี่ดอกงามๆ นะ นะครับ
ใส่เลย หมานเนาะบ่าวต้น
หมาน มื้อนี้หมาน โอ้ เต็มตาแล้วพี่น้องมึงเนี่ย
โอ้
เบิ่งสิ
ดอกนี่
ดอกนี่
บักใหญ่
ดอกบักใหญ่เลยครับ
อุ้ย
โอ้ย
อย่างงามพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
นี่ครับ ตูมหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งบ่าวภูมิ
อีกดอกหนึ่งก่อนครับพี่น้อง
นี่ กำลังดอกเป็นตาฮักเลยครับ นี่ครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งครับ
โอ้ อีกสองตูม
ครับ อีกสองตูมครับ เห็นบ่บ่าวภูมิ นี่ โอ้ หมดป่าหมดดงเอาแล้วพี่น้อง นี่ครับ
งามเนาะ
นี่ติล่ะ อย่างงาม นี่จูมมันครับ
นี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง
ดอกนี้ก็ดอก โอ้ สวย ดอกงามเนาะนั่น ครับ อ๋อ
นี่ครับ
คือดอกงามเถี่ย ครับ
นี่ครับ โอ้ย อย่างงาม อีกสามดอก
นี่ครับ
ตูมซ้ำ ตัวนี้ได้บ่ ดอกบาน
ตัวนี้ได้อยู่บ้าง
เนี่ย เอาเลย เอาเลย
สามดอกครับ บ่ได้ไปให้เบิดแล้ว
โอ้ย พี่น้อง พุ่นน่ะ ใส่บ่าวต้นเห็ดหลายบ่
โอ้ย นี่พี่น้อง เต็มตาครับ
เห็ดหยังเนี่ย
โอ้ มีหลากหลายเห็ดครับ พี่น้อง เห็ดแดง เห็ดกอแดง แล้วก็เห็ดเขาไข่ เห็ดนานาแลครับ
เห็ดนั่นล่ะ <laughs> ปะ บัดนี้พี่น้อง ทั้งสองบ่าวสิพากันกลับบ้านแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งให้นำเด้อครับพี่น้อง ฝากหยังให้พี่น้อง ก่อนเฮาสิกลับบ้านแหน่
กะฝากอย่างนี้เนาะบ่าวภูมิ ฝากให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง ดิ้งดิ้งดิ้งนั่นนะครับ เพื่อสิให้สองบ่าว
การแจ้งเตือน การแจ้งเตือน
แม่นแม่น
การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เนาะครับพี่น้อง แม่นครับ บัดนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นสิขอลาไปก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ